ด้วยความเคารพครับท่านประธานที่เคารพ ผมฟังมาตั้งแต่เช้าแล้วครับ เรากำลังทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยากตลอดเวลาผมไม่เข้าใจว่าจะให้เร็วหรือจะให้ช้ากันแน่
ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน
ท่านครับด้วยความเคารพท่านประธาน คำถามท่านง่ายนิดเดียวครับ เพราะท่านประธานกรรมาธิการเนี่ย ได้ยืนยันแล้วว่า โดยข้อบังคับเนี่ยเขาทำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้ ก็คงต้องยืนตามรายงานที่ได้เสนอต่อ วุฒิสภา
ถูกต้องครับ
เมื่อถอนงั้นท่านประธานก็ไม่ต้องชักแม่น้ำทั้งห้าในการตั้งคำถาม ท่านถามตรงไปตรงมาเลยครับ ว่า ท่านผู้ใดเห็นด้วยกับกรรมาธิการ ซึ่งมีการแก้ไข ก็ให้กดปุ่ม เห็นด้วย
ถามไปอย่างนั้นแล้ว
ถ้าท่านผู้ใดไม่เห็นด้วยก็กดปุ่มไม่เห็นด้วยจบครับ
ถามไปอย่างนั้นอยู่แล้วครับ
เอาทำนั้นท่านไม่ต้องชี้นำว่าเขาเห็นด้วยแล้วเขาถอนแล้วอะไรไม่ต้องพูดครับพูดแล้วสับสนครับผม
ครับ
ขออนุญาตครับ